ธกส.สวนดิจิทัลวอลเล็ตรัฐบาลซัดต้องนำเงินฝากประชาชนทั้งหมดมาใช้เป็นเงินทุนวงเงินมากกระทบแน่ค่ะ นายไพศาลหงษ์ทองนะผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารธกสนะฮะได้กล่าวถึงกรณีเงินดิจิทัลนะซึ่งนายไพศาลเนี่ยก็กล่าวว่าการที่รัฐบาลนะจะต้องผูกพันภาระงบประมาณในการชำระกลับมากรณีที่ใช้แหล่งเงินทุนของเราเนี่ยคืนกลับมายาวนานมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งต้องไปวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของสภาพคล่องของธกสในระยะยาวด้วยค่ะ นายไพศาลเนี่ยยังกล่าวอีกว่าถ้าเกิดใช้วงเงินมากๆนะกระทบแน่ๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าเงินที่ธกสมีอยู่เนี่ยเรามีการจ่ายสินเชื่ออยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทในขณะที่เงินที่จะนำมาใช้ในการดำเนินการของธนาคารมาจากเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือมีเงินฝากอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านเนี่ยซึ่งก็ใกล้เคียงมากค่ะจากกรณีที่วันนี้นะคะวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะได้นำแถลงข่าวนะคะหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตครั้งที่ สามทับสองห้าหกเจ็ด พร้อมกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายละวันแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าวันนี้รัฐบาลมีความยินดีจะประกาศให้ประชาชนทราบว่านโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลเพื่อยกระดับเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะโดยรัฐบาลเนี่ยได้ใช้ความพยายามอย่างสูงค่ะฟันฝ่าอุปสรรคและก็ข้อจำกัดจนวันนี้ค่ะได้มาถึงวันที่รัฐบาลค่ะได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนเพื่อพลิกชีวิตให้กับประชาชนและที่สำคัญค่ะเป็นไปตามตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการนะคะรวมทั้งอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดค่ะโดยประชาชนและร้านค้าเนี่ยจะได้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนในไตรมาสที่สามนะคะแล้วก็เงินเนี่ยจะส่งตรงถึงประชาชนในไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะคะยืนยันว่านโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นการใส่เงินไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปทั่วทุกพื้นที่นะคะเพื่อให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยยกระดับการประกอบอาชีพของประชาชนและก็ภาคธุรกิจค่ะที่จะเกิดการลงทุนขยายกิจการเกิดการผลิตสินค้าที่มากขึ้นนะคะนำไปสู่การจ้างงานสร้างอาชีพและเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจซึ่งรัฐบาลค่ะจะได้รับผลการตอบแทนคืนมาในรูปแบบของภาษีเป็นการเตรียมความพร้อมประเทศให้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่และเพิ่มประสิทธิภาพและความโปร่งใสในกลไกการชำระเงินของระบบเศรษฐกิจค่ะขณะที่นายละวันแสงสนิทค่ะปลัดกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงแหล่งเงินกู้นะ ห้าแสนล้านบาทนะคะโดยยืนยันว่าสามารถบริหารจัดการผ่านกระบวนการงบประมาณได้ทั้งหมดโดยเป็นการจัดการงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควบคู่กันไปนะคะโดยจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนค่ะคือส่วนที่หนึ่งค่ะเป็นเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งแแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะโดยได้ขยายกรอบวงเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนที่สองค่ะจะมาจากการเติมเงินผ่านโครงการหน่วยงานของรัฐนะคะจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทค่ะซึ่งจะใช้มาตรา ยี่สิบแปด โดยจะให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ดูแลกลุ่มประชาชนที่เป็นเกษตรกรจำนวน สิบเจ็ด ล้านคนเศษค่ะผ่านกลไกงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะและก็ส่วนที่สามนะคะจะมาจากการจัดสรรงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะซึ่งรัฐบาลก็จะพิจารณาว่างบรายจ่ายสามารถปรับเปลี่ยนได้โดยอาจจะมีการพิจารณางบกลางมาใช้ร่วมด้วยนะคะถ้าวงเงินไม่เพียงพอโดยวงเงินทั้งสามส่วนเนี่ยเมื่อรวมกันเนี่ยก็จะครบ ห้าแสน ล้านบาทพอดีค่ะในขณะที่ทางสำนักข่าวไทย พี บี เอส นะคะได้ไปสัมภาษณ์นายไพศาลหงษ์ทองค่ะผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารธกสนะคะถึงกรณีเงินดิจิทัลค่ะซึ่งนายไพศาลก็กล่าวว่าในเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตในส่วนของธกสเองค่ะยังไม่ได้มีการสั่งการอะไรลงมาจากหน่วยงานต้นสังกัดนะคะก็จะต้องดูก่อนว่าสิ่งที่ทางรัฐบาลจะออกแบบนะคะแล้วก็จะสอดคล้องกับภารกิจของธกสมากน้อยอย่างไรนะคะซึ่งก็ต้องไปดูในเรื่องของหนึ่งก็คือเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะกับธนาคารธกสเปิดให้เราเนี่ยสามารถที่จะหนึ่งค่ะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับธนาคารธกสนะคะเปิดให้เราสามารถที่จะใช้แหล่งเงินทุนของธกสไปทำได้หรือไม่นะคะโดยหลักแล้วเนี่ยภารกิจที่ให้ธกสดำเนินการเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการที่จะไปพัฒนาภาคการเกษตรเป็นหลักนะคะอันนี้ก็จะตรงกับภารกิจของธกสแต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลนะคะได้มีมติมาที่ธกสนะคะธกสเนี่ยก็จะต้องนำเรื่องนี้ค่ะเข้าคณะกรรมการธนาคารนะในการพิจารณาว่าสอดคล้องหรือไม่นะคะกับเราเนี่ยมีเงินทุนเพียงพอหรือไม่นะคะในการที่จะไปรองรับภารกิจรัฐบาลนะคะและอีกเรื่องนึงค่ะก็คือการที่รัฐบาลค่ะจะต้องผูกพันภาระงบประมาณในการชำระกลับมานะคะกรณีที่ใช้แหล่งเงินทุนของเราคืนกลับมายาวนานมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งก็จะต้องไปวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของสภาพคล่องของธกสในระยะยาวด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะคะแต่ถ้าเกิดใช้วงเงินมากๆค่ะกระทบแน่ๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าเงินที่ธกสมีอยู่เรามีการจ่ายสินเชื่ออยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทนะคะในขณะที่เงินที่จะนำมาใช้ในการดำเนินการของธนาคารมาจากเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือมีเงินฝากอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทนะคะก็ใกล้เคียงกันมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสภาพคล่องส่วนเกินที่ธกสมีเนี่ยก็จะเป็นสภาพคล่องที่ใช้สำหรับบริหารจัดการภายในธกสนะคะอันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากก็ต้องมาดูก่อนว่ารูปแบบหรือว่าเม็ดเงินจริงๆเนี่ยเท่าไหร่นะแล้วก็จะต้องสอดคล้องกับเรื่องของมาตรา ยี่สิบแปด ที่กำหนดกรอบว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะสร้างภาระหนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็ต้องดูหลายมิติแต่ว่าถ้าในส่วนของธกสพิจารณาแล้วนะคะแล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยธกสก็จะต้องดำเนินการตามที่รัฐบาลมีแนวทางให้มาค่ะ และเพื่อเป็นการช่วยสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยนะให้ได้นำเสนอข่าวสาระความรู้เพื่อประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาตินะคะสามารถสนับสนุนได้ตามที่หน้าจอปรากฏได้เลยค่ะ